ผู้ประกอบอาชีพอิสระต่างมุ่งหวังให้มีชีวิตวัยเกษียณที่มีความมั่นคงและสุขสบาย โดยเริ่มจากการเก็บออม แต่ลำพังการเก็บออมด้วยตัวเองอาจจะไม่เพียงพอ
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการรอยเรื่องเมืองนราค่ะรายการนี้นะคะจะมาเจอกับท่านผู้ฟังเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันพุธค่ะตั้งแต่เวลา
ตอยีบะสือแมหรือโอโอ นักจัดรายการวิทยุ
9 นาฬิกาจนถึง 20 นาฬิกา
ถึงแม้จะทำงานอยู่ในหน่วยงานราชการที่มีความมั่นคง
1ชั่วโมงเต็มที่เราจะอยู่เป็นเพื่อนกับท่านผู้ฟังผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงจังหวัดนราธิวาส
แต่เนื่องจากเป็นลูกจ้างชั่วคราว นอกจากเงินเดือนแล้ว
คลื่นความถี่
ก็ไม่มีสวัสดิการหรือเงินออมสมทบจากภาครัฐ
FM 89.50 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ
มารองรับไว้ใช้ในยามชรา
ในวันนี้ท่านผู้ฟังอยู่กับดิฉันนะคะดีเจโอโอค่ะซึ่งจะรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในทุกๆวันค่ะ
พยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส
นี่เธอช่วยคำนวณเงินบำเหน็จบำนาญให้ฉันหน่อยสิ
บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข
มามาเดี๋ยวฉันคำนวณให้
และอสมก็เข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19
ดีนะที่เรามีเงินบำนาญไว้ใช้ตอนเกษียณ
ใช่ดีมากๆเลย
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องการวางแผนการออมเงินกับกอช แล้วมีสิทธิ์รับเงินสมทบจากรัฐบาลครับ และที่สำคัญนะครับ รับประโยชน์กันไปเลยถึง 3 ต่อกันเลยครับ 3 ต่อที่ว่าคือ 1. บำนาญตลอดชีพ 2. การค้ำประกันผลตอบแทนการลงทุนสำหรับสมาชิกที่ส่งเงินออมสะสมถึง 60 ปีบริบูรณ์ และ 3. ลดหย่อนภาษีเต็มจำนวนเงินออมครับ อย่าลืมมาออมเงินกับกอช นะครับ
แม้จะทราบสิทธิประโยชน์ของกอช แต่โอโอก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองมีคุณสมบัติจะสมัครเข้าเป็นสมาชิกกอช ได้หรือไม่ จึงไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากสำนักงานคลังจังหวัด
สวัสดีค่ะรบกวนสอบถามหน่อยนะคะพอดีเราอยากจะทราบถึงคุณสมบัติของการสมัครเป็นสมาชิกกอชอะค่ะพอจะมีคุณสมบัติอะไรบ้างคะ
ค่ะก็สำหรับคุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิสมัครกอชนะคะจะต้องอายุระหว่าง 15-60 ปี มีสัญชาติไทย ไม่อยู่ในระบบสวัสดิการบำเหน็จบำนาญอื่นของรัฐ แล้วก็เป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ทางเลือกหนึ่งค่ะ
กองทุนการออมแห่งชาติหรือกอช เป็นหน่วยงานภาครัฐที่เข้ามาตอบโจทย์ให้กับผู้ประกอบอาชีพอิสระ ด้วยการช่วยสนับสนุนการสะสมเงินเพื่อชีวิตวัยเกษียณ การไม่ยอมแพ้ต่อชะตาชีวิต ถึงแม้เป็นผู้พิการแขนขาตั้งแต่กำเนิด แต่โอโอสามารถประกอบอาชีพมีรายได้เลี้ยงตัวเอง
ดีเจโอโอค่ะซึ่งจะรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ
จึงสามารถสมัครเข้าเป็นสมาชิกกอชได้ ต่อจากนี้โอโอก็จะมีเงินเก็บที่เป็นเงินของตัวเอง และสมทบจากรัฐบาลทุกเดือนไปจนครบอายุ 60 ปี มีบำนาญใช้ไปตลอดชีวิตตามที่โอโอต้องการ ซึ่งเป็นไปตามแนวคิดหลักของกอช ที่ว่า คุณออม รัฐช่วยออม คุณได้บำนาญ